สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สอนโดยคุณครูสุพัชชาเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองนะคะ โดยที่วันนี้จะมีตัวอย่างการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีหกกันนะคะ ก่อนอื่นทบทวนก่อนนะคะว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองนั้น จะใช้วิธีการใดในการแยกตัวประกอบบ้าง เราสามารถแยกโดยการใช้กำลังสองสมบูรณ์ ผลต่างของกำลังสอง ผลต่างของกำลังสาม ผลบวกของกำลังสาม ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติการสลับที่ หรือสมบัติการแจกแจงช่วยในการแก้ปัญหานะคะ เพิ่มเติมในวันนี้คือสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ คุณครูขอทบทวนสูตรการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองกันก่อนนะคะ ว่ามีสูตรอะไรบ้างเรายังจำกันได้ไหมเอ่ย สูตรแรกนะคะกำลังสองสมบูรณ์มีด้วยกันสองสูตรนะคะ เป็นสูตรบวกและสูตรลบ สูตรที่สองสูตรผลต่างของกำลังสองนะคะ สูตรที่สาม สูตรผลต่างของกำลังสามค่ะ และสูตรที่สี่ผลบวกของกำลังสามนะคะ วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองกันนะคะ โดยที่ตัวอย่างจะเน้นไปที่การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีหกนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของ x กำลังหกบวกยี่สิบเจ็ด จะสังเกตเห็นว่าดีกรีสูงสุดของพหุนามนี้คือดีกรีหกนะคะ เลขชี้กำลังของตัวแปร ดังนั้นเราจะจัดรูปพหุนามนี้ให้อยู่ในรูปสมบัติของเลขยกกำลัง โดยเปลี่ยนเลขยกกำลังหกเป็นเลขยกกำลังสองหรือไม่ก็สามนะคะ โดยที่ เลขยกกำลัง ตามสูตรเลขยกกำลังต้องเป็น a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ เลขชี้กำลังที่ซ้อนกันสามารถนำมาคูณกันได้นะคะ ดังนั้น หก เลขชี้กำลังของ x ก็จะแยกได้เป็น x ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม จุดมุ่งหมายของครูนะคะ จะทำให้เป็นกำลังสามนะคะ เพราะจะสังเกตได้ว่าพจน์หลังที่เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะสามารถทำเป็นยกกำลังสามได้ โดยที่ ยี่สิบเจ็ด พจน์หลังนะคะ ทำเป็นยกกำลังสามได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือได้สามยกกำลังสามนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเลขชี้กำลังเหมือนกันเลยค่ะ กำลังอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังสามเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก เข้าสู่สูตรอะไรเอ่ย นักเรียนจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสูตรผลบวกของกำลังสามนะคะ สูตรผลบวกของกำลังสามคือหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสาม ตอนนี้เป็นหรือยังคะ เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหน้าของเราจะได้เท่ากับ x กำลังสอง และตัวหลังของเราได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสามนะคะ ดังนั้นเราจะเริ่มจัดรูปผลบวกของกำลังสามกันเลย โดยเราจะนำตัวหน้าและตัวหลังมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองบวกสามค่ะ ต่อมาเราจะนำตัวหน้ามายกกำลังสอง ได้อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองซ้อนกำลังเข้าไปนะคะ ตามด้วยพจน์กลาง ต้องตามด้วยลบหน้าหลังก็คือนำตัวหน้ากับตัวหลังมาคูณกันค่ะ ได้พจน์กลาง ตัวหน้าคือ x กำลังสองคูณกับสามนะคะ ก็กลายเป็นลบ x กำลังสองคูณกับสามนะคะ ตามด้วยพจน์หลังสุดพจน์สุดท้ายนะคะ บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสอง ดังนั้นตัวหลังของเราคือสาม เราก็จะได้เท่ากับบวกสามยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นต่อไปเราจะดำเนินการเรียงพจน์นะคะ ทีละวงเล็บ วงเล็บหน้าสุด x กำลังสองบวกสาม เรียงแล้วเรียบร้อยกำลังสอง x กำลังสองตามด้วยบวกสาม วงเล็บแรกคงที่นะคะ วงเล็บด้านหลังเคลียร์เลขชี้กำลังที่ซ้อนกันค่ะ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง เลขชี้กำลังสองซ้อนสอง สองคูณสองได้สี่นะคะ เปลี่ยนเป็น x กำลังสี่ ตามด้วยพจน์กลางคือลบ x กำลังสองคูณกับสาม ได้เท่ากับลบสาม x กำลังสองค่ะ พจน์หลังสุดนะคะ ตามด้วยบวกสามยกกำลังสองเคลียร์ค่ะ สามกำลังสองก็คือสามคูณสามนะคะ ได้เก้าก็เป็นบวกเก้าค่ะ ก็จบลงไปแล้วค่ะ กับตัวอย่างที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จะมีความยุ่งยากและความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ แยกตัวประกอบของ หกสิบสี่ x กำลังหก ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็เปลี่ยนเลขชี้กำลังของพหุนามที่เป็นดีกรีหกนะคะ จัดให้อยู่ในรูปสมบัติของเลขยกกำลัง จุดมุ่งหมายของครูนะคะ จากการสังเกตจะเห็นได้ว่า หกสิบสี่ x กำลังหก เราสามารถเปลี่ยน หกสิบสี่ ให้เป็นกำลังสองได้ ดังนั้นครูจะทำให้เป็นเลขชี้กำลังซ้อนกำลังสองนะคะ เป็น แปด x กำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เพราะ แปด กำลังสองได้ หกสิบสี่ และ x กำลังสาม ทั้งหมดกำลังสองก็ได้กำลังหกนะคะ ตามด้วยลบเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เปลี่ยนเป็นกำลังสองนะคะ ได้ลบยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเลขชี้กำลังเท่ากันเลยค่ะ คือเลขชี้กำลังสองนะคะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ เข้าสู่สูตรอะไรคะ จำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสูตรผลต่างของกำลังสองนะคะ สูตรผลต่างของกำลังสอง จะต้องทำตัวหน้าให้เป็นกำลังสอง ตัวหลังเป็นกำลังสอง ตอนนี้ตัวหน้าคือ แปด x กำลังสามนะคะ ตัวหลังคือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นกำลังสองหมดแล้ว ดังนั้น เราไปที่สูตรผลต่างของกำลังสองนะคะ คือนำตัวหน้ามาลบกับตัวหลัง ตัวหน้าก็คือ แปด x กำลังสาม ลบด้วยตัวหลังคือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วงเล็บแรก วงเล็บหลังให้นำตัวหน้าและตัวหลังมาบวกกันนะคะ ก็ตัวหน้าเท่ากับ แปด x กำลังสาม บวกกับตัวหลังคือ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็จบแล้วสูตรผลต่างของกำลังสอง แต่จะเห็นได้ว่า แปด x กำลังสาม ลบ ยี่สิบเจ็ด มันสามารถทำให้เป็นกำลังสามได้นะคะ โดยถ้าเป็นกำลังสาม เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ เข้าสู่สูตรอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เป็นสูตรผลต่างของกำลังสามนั่นเอง ดังนั้นเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้เป็นหน้ากำลังสาม ลบหลังกำลังสามให้ได้ ดังนั้นตัวหน้าก็จะเปลี่ยนจาก แปด เป็น สอง นะคะ เพราะ สอง ยกกำลังสามได้ แปด ก็จะได้ตัวหน้าเป็น สอง x ทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ ตัวหลังจาก ยี่สิบเจ็ด ก็เปลี่ยนเป็นลบด้วย สาม ยกกำลังสาม ก็จะเข้าสู่สูตรผลต่างของกำลังสามแล้วนะคะ ต่อมาวงเล็บด้านหลัง เชื่อมด้วยบวก ก็สามารถทำเลขชี้กำลังเป็น สาม ได้เช่นกันนะคะ เพราะตัวเลขคล้ายกันเลย แต่เปลี่ยนตัวเชื่อมคือเครื่องหมายบวก ดังนั้นก็เข้าสู่สูตรผลบวกของกำลังสามได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจุดมุ่งหมายคือทำตัวหน้าให้เป็นกำลังสาม ตัวหลังเป็นกำลังสาม ก็จะได้เป็น สอง x ทั้งหมดยกกำลังสาม บวกด้วย สาม ยกกำลังสามนะคะ ต่อมาเมื่อเราจัดรูปให้อยู่ในรูปผลต่างกับผลบวกของกำลังสามแล้ว เราก็จะมาแก้ค่านะคะ ให้ได้เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นนำตัวหน้ามาลบกับตัวหลัง แล้วก็นำตัวหน้ามายกกำลังสอง บวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณกับ ตัวหน้ายกกำลังสองคือ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ บวกด้วยหน้าคูณหลังก็คือ หน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือ สาม คูณกันได้ หก เอ็กซ์ นะคะ ตามด้วยหลังกำลังสองคือ สาม กำลังสองได้ เก้า นะคะ ชุดแรกก็จบไปแล้วผลต่างของกำลังสาม ต่อมาชุดหลังก็นำตัวหน้ากับตัวหลังมาบวกกันก่อนค่ะ เพราะเป็นผลบวกนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม แล้วนำตัวหน้ามายกกำลังสองตัวหน้า สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ตามด้วยลบหน้าหลัง ลบด้วยหน้ากับหลัง สอง เอ็กซ์ คูณ สาม ก็ได้ลบ หก เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวหลังยกกำลังสองคือ สาม ยกกำลังสองได้บวก เก้า นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ ต่างกันที่เครื่องหมายเชื่อมนะคะ ดังนั้น เกิดการเรียงพจน์ใหม่ค่ะ เอา สอง พจน์มาก่อน สอง พจน์ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม ตามด้วย สอง เอ็กซ์ บวก สาม นะคะ คูณกัน แล้วก็ตามด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ บวก เก้า แล้วก็คูณกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ หก เอ็กซ์ บวก เก้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย หลังจากนี้อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้ของตนเองเพิ่มเติมนะคะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ